สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับการ หมุนภาพนะครับสำหรับภาพที่มันแบบว่า เป็นแนวนอนนะครับ จะหมุนให้มันเป็นแนวตั้งนะครับทำยังไงนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับ ก็ไปเปิดไฟล์ภาพที่เราต้องการที่จะ แก้ไขก่อนนะครับ โอเคครับผม จากนั้นสมมุติว่าภาพนี้มันอยู่ใน แนวนอนนะครับ อ่าครับก็อยู่ในภาพที่เป็นแนวนอนนะครับ เดี๋ยวผมดูนี่ก่อนอ่า นี่ครับ ดับเบิลคลิกเพื่อให้ไอ้ตัวนี้มัน หายไปนะครับ ที่มันเป็นรูปกุญแจนะครับ จากนั้นเลือกอ่า transform นะครับ สมมุติในกรณีนี้นะครับ ภาพนี้มันเป็นอ่า แนว แนวนอนนะครับ ก็จะให้มันเป็นแนวตั้งก็ คลิกที่ edit นะครับ แล้วก็ไปที่อ่า transform นะครับ ก็หมุนหมุนไปอีก อ่า ก็ลองหมุนดูนะครับ หรือจะหมุนกลับอะไรก็เป็นที่ เก้าสิบ องศานะครับ หมุนครับ เอ๊ะ กลับมาที่เดิม ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็หมุนเสร็จแล้วก็ได้ตามที่ต้องการแล้วก็กดเซฟตามปกติครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับผม